YP สวัสดีค่ะ มาชี้เป้ารถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมเป็นข้าราชการค่ะ เป็นพยาบาลนะคะ ใช้และดูแลไว้อย่างดีเลยค่ะมิตซูบิชิแลนเซอร์ซีเดียรถยนต์ปี 02 เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาเงินสด 79,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ของรถยนต์คันนี้นะคะ 1,600 CC เกียร์ออโต้ CVT ค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ 9195 เลือกเติมได้หมดเลยนะคะ ภายในค่ะสวยงามค่ะ สวยดูดีมีระดับนะคะ เป็นเบาะหนังโทนสีครีม เกียร์ออโต้ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าและพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เครื่องเสียง USB ใช้งานได้ปกติ ภายในสวยๆ ด้วยเบาะหนังสีครีมค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยดูดีเลยค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ เลี้ยวสุดไม่ดัง เล่มเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีพรบปี 66 นะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ ในราคา 79,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้ท่านสามารถติดต่อดูรถได้ที่โรงพยาบาลคลองสามวา นิมิตใหม่ มีนบุรี ถนนนิมิตใหม่ กรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ในคลิปนี้เลยค่ะ ติดต่อเจรจากันได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ